ต่อไปนะคะเราไปติดตามอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือที่บริเวณหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ทางคุณ Benjapot Thipkamonsang ก็เกาะติดอยู่ที่นั่นสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปถึงตั้งแต่ในช่วงเช้าแล้วนะคะคุณ Benjapot คะ
ครับคุณพิมพิมลครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ที่บริเวณตรงแยกพล.1นะครับซึ่งก็อยู่ใกล้เคียงกับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับตรงจุดนี้กลุ่มผู้ชุมนุมยังปักหลักชุมนุมอยู่ที่บริเวณแยกพล.1นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาที่ผ่านมาก็ได้มีการเข้าเจรจากันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับสำหรับทางด้านของพลตำรวจตรีอิทธิพลพิริยะพินโยนะครับและพลตำรวจตรีชาญเวชเสสเวชนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทั้งสองท่านก็ได้เข้าไปพบกับแกนนำผู้ชุมนุมแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมรวมทั้งรับดอกไม้แล้วก็นกหวีดที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้ ยื่นข้อเสนอให้ทั้งสองท่านนั้นเข้าไปพบเพื่อที่จะรับดอกไม้เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ขณะนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังประกาศอยู่บนเวทีนะครับว่าจะขอพบพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเท่านั้นนะครับถึงจะมีการขยับขยายออกไปจากพื้นที่ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ บอกว่าจะขออยู่ตรงนี้จนกว่าจะพบพลตำรวจโทคำรณวิทย์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้ทางด้านของพลตำรวจโทคำรณวิทย์นั้นก็ยังไม่มีการเข้ามาพบกับกลุ่มผู้ชุมนุมตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้ร้องขอไปนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทางด้านของพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์โดยรวมที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะนี้ยังเป็นไปด้วยความปกตินะครับแต่ก็จะมีผลกระทบในเรื่องของการจราจรเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้มีการเคลื่อนขบวนไปตามสถานที่ต่างๆรวม
ค่ะ
13 จุดที่ได้มีการเปิดเผยไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของบริเวณก่อนหน้านี้ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมไปชุมนุมอยู่ที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกก็ได้มีการเคลื่อนมาสมทบที่บริเวณกองบัญชาการตำรวจนครบาลตรงจุดนี้แล้วด้วยนะครับแล้วก็ได้มีการขึ้นเวทีปราศัยอยู่เป็นระยะรวมทั้งได้มีรถเครื่องขยายเสียงอยู่ด้วยกัน2จุดด้วยกันก็คือบริเวณแยกพล.1 1คันนะครับแล้วก็ที่แยกวังแดงอีก1คันมีการขึ้นปราศัยของแกนนำของแต่ละจุดซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้มีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยอยู่ตรงจุดนี้อย่างเต็มที่นะครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีเหตุกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะครับระหว่างผู้สื่อข่าวอิสระของ สำนักข่าวต่างประเทศแห่งหนึ่งนะครับก็ได้มีการกระทบกระทั่งกับกาดผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณแยกพล.1นะครับเนื่องจากว่าได้มีการเข้าไปบันทึกภาพแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการ กระทบกระทั่งกันเล็กน้อยซึ่งตอนนี้ ทางด้านของนักข่าวช่างภาพอิสระคนนี้นะครับก็อยู่ระหว่างที่จะพบเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีอยู่ด้วยนะครับและขณะนี้ตรงบริเวณแยกพล.1ก็มีฝนโปรยปลายตกลงมาเล็กน้อยแล้วด้วยครับตรงนี้ครับ
ค่ะสถานการณ์เป็นปกติไหมคะหลังจากที่มีการกระทบกระทั่งกันแล้วและแจ้งความแล้วบานปลายขยายผลหรือเปล่าคะ
ขณะนี้นะครับยังเป็นไปด้วยความปกติทั้งสองฝ่ายนั้นได้แยกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของช่างภาพอิสระคนนี้ก็ได้อยู่ระหว่างการเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บริเวณที่ทำการตรงแยกพล 1ที่ตำรวจได้มีการตั้งอยู่นะครับส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังมีการขึ้นเวทีปราศัยกันอยู่ครับ
ค่ะหลังจากนี้กลุ่มผู้ชุมนุมจะกลับไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไหมคะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่ได้มีการ ประกาศนะครับว่าจะมีการเคลื่อนที่ไปที่ใดแต่ว่าได้มีการประกาศว่าจะขอพบพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างก่อนครับถึงจะมีการกำหนดแนวทางต่อไปครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะคุณ Benjapot Thipkamonsang นะคะอยู่หน้า กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ